เดี๋ยวกองอ่ะ เออ นี่ใช่เดี๋ยว
โอ้ ยังไงน่ะ เนี่ยเนี่ย
เดินตัวเอาอะ
อ๋อ ลงไปหลุมเนี่ย
ไปมาละ
มาแล้วเหรอ
เออ เจ้าแต่ โอ้ อีโอ๊คไผ่เนาะ อีโอ๊คไผ่นี่แหละ เมื่อกี้ค่อยทอดอะ โอ้ย
นั่
งลง นั่งลงถอดรองเท้าด้วย
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย
สุขี ทีฆายุโก
ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ
วัณโณ สุขัง พะลัง โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปี 2568 เนอะ
สาธุ ขอให้ถูกเลขสักปีละ ปีแล้วสักบาท
ปีแล้วว่ากัน ปีนี้เอาใหม่ ปีนี้เอาใหม่ ปีแล้วว่ากัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขมากๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงเลยนะคะ เฮงๆ ค่ะ เฮงๆ
จัดเสียหัวเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิด วันนี้วันเกิด Happy birthday พี่ค่ะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีดีขึ้นเรื่อยๆ นะ บาทส่วนพระองค์
ทุกคนเลย
เอามาใส่บาตรเรียบร้อย
วันเกิดให้อยู่ดีมีสุขนะ เก่งๆ ตั้งใจเรียน
เมื่อคืนอุตส่าห์เคาท์ดาวน์คนเดียว แล้วก็ไปเรียกเคาท์ดาวน์อยู่ระเบียง อุ้ย วันเกิดหนูแล้ว วันเกิดหนู รอวันเกิดตัวเองเมื่อคืน
แล้วได้ยินตี้ไหนหมู่ Happy birthday Happy birthday อ๋อ
ออกกำลังด้วยนี่
ออกกำลัง ออกกำลังด้วยกัน
ก็ว่าอัน อย่ามา มาปิลี่เนาะ
ไปหนุ่มก่อน
ถ้าจะบอกไปได้เฮ้ย อีนี่ ไปแล้วนะ
ไปหนุ่มเลยมา เป็นเรื่องเงินเอาคนเนาะ
แต่ว่าเป็น ก็เป็นโรค โรคของลูกอะ
แล้วเนาะ แต่น้ำมันประหยัดแต่ให้มันตายมันนอนเนาะ